อันนี้ใคร
ที่สภ.บ้านบึงนางสาวพิมพ์ชนกสุดตาอายุ 31 ปี กับนางสาวสุภัตราอิ่มกมลอายุ 36 ปี ได้เดินทางมาลงบันทึกประจำวันกับพันตำรวจโทศรัณยพงษ์อังคณาวินสารวัตรสอบสวนสภ.บ้านบึง
ซื้อมา กะว่าถูกรางวัล 3ตัว 2 ตัวอะไรประมาณนั้น ไม่ได้คิดว่าหวังว่าจะซื้อ
ว่าถูกรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 คนละ 1 ฉบับจากการสอบถามนางสาวพิมพ์ชนก และนางสาวสุภัตรา สาวหล่อ ได้เปิดเผยว่าได้คบหากันเป็นแฟน โดยมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายอาหารในห้างสรรพสินค้าโลตัสสาขาบ้านบึง เมื่อเช้าได้แวะไปแผงจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล บริเวณแยกหนองชาก บอกกับเจ้าของแผงว่ามีเลข 935 หรือไม่
สื่ออย่างทางเพื่อนทางอะไร
ทางเจ้าของแผงบอกว่ามีเหลือ 2 ใบ ทางนางสาวพิมพ์ชนกจึงบอกว่าอย่างนั้นเอามา
ผล
2 ใบ จึงแบ่งให้คู่รัก 1 ใบ จากนั้นเดินทางมาเปิดร้านที่ร้านขายอาหารตามปกติระหว่างที่ทำงานก่อนที่จะออกสลากกินแบ่งรัฐบาล นางสาวพิมพ์ชนกเปิดเผยว่าตนเองรู้สึกเหม่อลอยจนทำให้มีมีดบาดที่บริเวณนิ้วเลือดไหลออกมาจำนวนมาก จนเพื่อนที่อยู่ในศูนย์อาหารบอกว่าถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์เดี๋ยวจะได้รับโชคใหญ่ จนกระทั่งถึงเวลาประกาศผลออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ปรากฏว่าตนเองได้ยินเพียงเลข
ไหว้ทุกเช้าหรือไง
3 ตัวสุดท้าย ส่วน 3 ตัวหน้าฟังไม่ค่อยชัด จึงได้ถามเพื่อนว่าเลขรางวัลที่ 1 คือเลขอะไร เพื่อนบอกว่า 070935 จึงนำออกมาตรวจก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจเพราะถูกรางวัลที่
เท่าไหร่ครับ คน จาก
1 งวดประจำวันที่ 16 กันยายน
ถูกคนละกี่ใบฮะ
ด้านตำรวจจึงได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน และได้แสดงความยินดีกับทั้งสองคนอีกด้วย
เป็นไงสารวัตรหลังจากที่ก่อนหน้านี้